สวัสดีครับ ผม MrSteve นะครับ วันนี้จะมา รีวิวรหัส 40 ชั่วโมงนะครับ ในที่ลูกค้าจ้างผมฟาร์มมานะ ที่ผมหายหน้าหายตาไปประมาณ 2-3 วันผมไปปั้นรหัสนี้อยู่นะครับ พอดีผมไม่มีเวลาว่างเลยมา stream นะครับ ก็เลยมา ทำคลิปแล้วก็บอกกล่าวแล้วว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะ stream นะครับ เพราะเดี๋ยววันนี้น่าจะว่างครับไม่มีงานเนาะ เดี๋ยวจะ stream ที่หายไปก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้มา stream นะ ก็รหัสปั้น 40 ชั่วโมงที่ลูกค้าจ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะของเดิมของเขานะครับ ก็ ทีม Common 4 Legend 3 แล้วก็ Mythic 1 นะครับ ของเขานะ เวลานะครับ เวลาเล่นก็คือ 101 ชั่วโมงนะครับ มีเงินอยู่ 15x ทั้งหมดเลยนะ เปิดไข่ไป 400,000 ตัว DPS อยู่ที่ 4Y เอ้ย DPS อยู่ที่ 4 4Y ถูกแล้ว DPS อยู่ที่ 4Y DPC อยู่ที่ 5.9Z นะครับ เงินในตัวของเขาอยู่ที่ 5x นะครับ ก็ 40 ชั่วโมงครับ เวลาก็ประมาณนี้เนาะเรามาดูตัวเขากัน อันนี้ก็เป็นตัวเขาหลังจากที่ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ เงินเพิ่มมาจาก หลัก x ขึ้นมาเป็นหลัก y เลยนะ เป็น 4.93y นะ แล้วก็ เวลานะครับเกินมานิดหน่อยไม่เป็นไรถือว่าแถมให้นะครับ เกินมา 2 ชั่วโมง เวลาน้องเขาเกินมาประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะก็ถือว่าแถมให้ไม่เป็นไรลูกค้าจ้างเยอะนะครับ ก็เงินทั้งหมดนะครับ ก็เป็น 5.26W นะครับ ต่างมากเลยจาก x ขึ้นมา W เลยนะ ของเดิมเขาอยู่ที่ 15x นะครับ ต่างจัดเลยนะครับ ขึ้นมาเป็น W เลยนะ เพลงดังไปไหมสีเพลงก่อน โอเครีเพลงนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับ DPC นะครับ ของเก่าของน้องเขานะครับ DPS ก่อน DPS 4Y DPC 5.9 นะครับ เรามาดูตอนนี้กันนะครับ DPS 3.75x นะครับ เห็นปะอันนี้คือความต่างนะ ต่างจัดเลยนะครับ แล้วก็ DPC อยู่ที่ 9.71y นะครับ ยอดจัดนะครับ แล้วก็ quest นะครับของน้องเขาอันเก่า quest เขาไม่ค่อยได้ทำเลย ผมก็ไม่นั่งไล่ quest ด้วยนะครับ ก็จะเป็น quest ตามด่านนะ ผมก็ไล่มาครบทุกอันเลยนะครับ ก็เลยใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ไล่มาให้หมดเลยนะทุกอันนะครับใช้อันนี้แล้วกัน ไม่เป็นไล่ quest หมดยกเว้นด่าน summer นะผมไม่ได้ไปไล่ให้นะครับด่าน summer นะ2ด่านนะ quest ก็จะประมาณนี้นะครับ quest ก็ครบทุกด่านเลยเนาะ quest ก็ครบหมดทุกด่านนะครับ แล้วก็ quest กระเป๋าครับผมก็ไปทำ quest กระเป๋าให้น้องด้วยนะในกระเป๋าสุ่มตัวก็จะเป็น 1,100 ตัวนะครับแล้วก็ตัวละครนะครับก็จะเป็น buff ลุกเกือบหมดเลยนะครับก็จะมี strong 2 2 ตัวไอ้ strong 3 2 ตัวที่เหลือ buff ลุกหมดเลยนะมังกร3ตัว ถ้าตัวผมออกตู้มาอีกก็จะ DPC เยอะกว่านี้ตอนนี้ DPC อยู่ที่ 9.71Y นะครับถ้าไอตัวออกตู้มานะครับก็จะเป็นตัว2ตัวนี้ออกตู้มานะ ก็จะพุ่งไปอีกประมาณ 12 13Y เลยนะครับก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมว่าคนตัวไว้ให้น้องเขาอีกตัวหนึงเป็นตัวรับนะครับจะได้ทำตัวรับทั้งทีมเนาะจะได้พวกเอาพวก mythic ออกไปเอาเป็นทีมตัวรับนะครับก็โค้ดให้น้องอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตู้อัพเวลก็ตันทุกตู้ครับตู้อัพเวลของน้องเขา เดี๋ยวผมไปดูตู้อัพเวลให้ ตู้อัพเวลของน้องเขานะครับก็จะเป็น220นะครับ max ทุกตู้เลยนะครับทั้งหมด5ตู้นะ ทั้งหมด5ตู้นะครับก็จะ max หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว buff มังกรนะครับนะเห็นปะอันนี้ก็ตันหมดเลยนะครับทุกตู้เลยนะ ก็รอให้มันเวลตันมันก็ใช้เวลาหน่อยนะเพราะน้องเขาไม่ มี game pass นะครับ game pass น้อยไม่ใช่ไม่มี game pass น้อยนะครับมันก็จะช้านิดนึงนะครับอันนี้ก็เห็นปะอันนี้ก็ตันหมดเลยนะครับใช้เวลาไปก็พอสมควรนะในการ อัพเวลนะครับก็ใช้เวลานิดนึงเนาะ นี่ครับเห็นปะตันทุกตู้นะครับ ตอนนี้น้องก็สามารถโซโล่ดันดำได้แล้วนะครับไม่ใช่ impossible นะดันดำดันที่4นะครับ อันนี้ก็ตันทุกตู้นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มมาก็จะเป็นเรื่องของ artifact นะครับ ผมก็ไปทำ artifact drop ให้น้องเขาด้วยนะฮะ ก็ไปทำ artifact drop ให้น้องเขาด้วยนะครับอีกขั้นหนึ่งนะให้น้องเขาไปหาหินมาเพิ่มเองนะครับก็ทำให้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทำการซื้อ trade นะครับ ทำการซื้อ trade ให้น้องแล้วก็ซื้อน้ำยา shiny ไว้ให้น้องสุ่มตัวนะครับ2อันเนาะ เดี๋ยวเรื่องวิ่งไวอ่ะไปน้องด้วยแบบวิ่งไวเฮ้ยกดผิด อ่ะวิ่งไวก็ประมาณนี้ให้น้องวิ่งไวในดันนะครับ แล้ววิ่งไวในดันเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวรีวิว 40 ชั่วโมงนะครับ ของน้องเขาเนาะ ส่วนเรื่องแรงเรื่องอะไรที่ผมยังไม่ได้ทำให้นะครับผมมองว่ามัน จะทำให้เสียเวลานะครับผมไปตั้งใจฟาร์มดีกว่าเนาะ ก็ประมาณนี้ครับรีวิวรหัสฟาร์ม 40 ชั่วโมง ก็เกินมาทั้งหมด 42 ชั่วโมงแล้วกันตีละ42 ชั่วโมงมันเกินเวลามาหน่อย ก็4ทั้งหมด 42 ชั่วโมงนะครับ รหัสนี้เนาะ แดดไปทองก็ไป2ชั่วโมงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาจ้างกันนะครับ ตอนนี้ก็ เหลือรหัสอีกรหัสหนึ่งนะครับ ที่ต้องฟาร์มไป10ชั่วโมงเนาะ สามารถจ้างนะครับผมไม่ทำงานกัน2คนนะครับไปทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะ ก็มาจ้างกันฟาร์มได้นะครับใครสนใจนะฮะ ก็เดี๋ยวอันนี้รอตัวออกตู้มาก็เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย ปิด job สวยๆ ก็ประมาณนี้ครับ มีอะไรรีวิวไหมล่ะ ก็ของในตัวก็จะประมาณนี้ของในตัวผมก็ไปนั่งฟาร์มนั่งอะไรมาให้นะครับ เอาของจากตัวหลักมา trade ให้นู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะประมาณนี้มีอัพเวลอัพตัวอัพสมุดนะครับ อัพ rank หินดันผลไม้ ก็จะประมาณนี้นะครับ หินด่านก็ต่างๆ ก็ประมาณนี้หินด่าน หิน อันนี้ก็เอามาให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรหัส 40 ชั่วโมง ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ และเดี๋ยวตอนเย็นเราเจอกันนะในการไลฟ์สดนะครับ เกมนี้เนาะทีมหลักผมพัฒนาไปไกลมากนะครับผมบอกเลยเนาะแต่ตอนนี้ที่หายไปนะครับ พอ on ตอนนี้มีอีเวนต์มานะครับ เป็นคูณ time 6ชั่วโมงนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ คูณห้อง time 6ชั่วโมงนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนกัน อันนี้ก็เป็น ID 40 ชั่วโมงนะครับ จากเริ่มฟาร์มสู่ หลังฟาร์มนะครับ ก็อันนี้ความแตกต่างนะครับสำหรับเริ่มฟาร์มกับหลังฟาร์ม โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับทุกคน สวัสดีครับ